เอ้า พี่น้องตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องน้าเอ๊ะคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิถีเซียนครับ เบิ่งวิถีเซียนอาจารย์นะครับ ก็มาขอถ่ายคลิปอาจารย์เพิ่นนะครับ มาเบิ่งว่าชาวอยุธยา หรือว่าเซียนอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ผมอะ ดักหนูเก่งปานใด มาเบิ่งวิถีเซียนกันครับ ว่าเซียนสิดักหนูเก่งปานใด แล้วก็อาจารย์ผมเนี่ย ผู้ที่ผมนับถือเป็นอาจารย์เนี่ย สิมีฝีมือ หรือว่าเทคนิคอิหยังหลายๆ อย่างในการดักหนูนะครับ มื้อนี้น้าเอ๊ะกะสิพามาดักหนู มาเบิ่งอาจารย์ดักหนูนะครับ แล้วก็สิมาขโมยเทคนิคดีๆ ให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนะครับ แล้วก็เพื่อได้จดจำเอาไปใช้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน พู้นอาจารย์ผมถ่ายอยู่พู้น โอเคครับ ไป ผู้ใดเด้อพี่น้อง ผู้เก่านะครับ อาจารย์นะครับ เกษตรกรนักล่าบ้านทุ่ง เฮ้ย อาจารย์ สวัสดีพี่น้องเนี่ยนะ โอ้ สวัสดีครับ นี่อาจารย์แอดนะครับ เกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งนะครับ เป็นจังไดทาง ทางดีวะ พี่แอดลงไปเบิ่งล่างแล้วบ่ ข้างล่างเห็นไหม ฮะ โอ้ย ตายแล้ว ฉีดยาฆ่าหญ้าก็งานเข้าเลยเหรอ โอ้ย ติดแล้วเนี่ยนะ ติดแล้วนะ ใส่มาครับ หนึ่ง สอง สาม สามคันครับ ติดแล้ว ไม่ใช่ เมื่อกี้ดิ้นดิ้นอยู่ ไม่มีนก ไปเบิ่งกันพี่น้อง เป็นไงครับ วิถีเซียนครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งกัน เอารถกับสตาร์ทบ่ติดบัดนี้ แม่นวะ คือดิ้นดุกดิกดุกดิกเนี่ย โอ้ย นกเกาะคันอีหลีครับพี่น้อง สงสัย นี่แหละครับ สภาพหมายของมื้อนี้ครับผม โอ้ มีปลาค่อ ปลาค่อตาย โอ้ย พี่น้องมึงอะ ปลาค่อตาย นี่แหละครับ สภาพหมายนะครับ พี่น้อง หนูนาแท้ 100% นะครับ ผม หนูนานะครับ มันโตส่ำกันบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> เอ้ย ลูกค้าบางคนถามว่า ทำไมหนูมันตัวไม่เท่ากัน หนูนามันโตบ่ส่ำกันดอกพี่น้อง <laughs> มันบ่แม่นหนูเลี้ยงพี่น้อง หนูเลี้ยงน่ะมันถึงอันโตส่ำกันเบิด เพราะว่ามันคัดไซส์ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิถีอาจารย์เฮา ว่าอาจารย์เฮาสิดักได้หลายบ่มื้อนี้ สิดักจั่งใด เอาเลย ถ่ายไปเลย โอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีการรีดบ่วงนะครับ ก็เอาบ่วงมาเกาะนะครับ สไตล์น้าเอ๊ะนะครับ บ่วงมาเกาะ เกาะก่อน แล้วก็รีดนะครับ นี่บ่วงกลมๆ นะครับ อันนี้ประมาณความกว้างก็ประมาณกระป๋องกาแฟนะครับ กระป๋องกาแฟ แต่ทางที่ดีนะครับ พวกพี่ๆ เพิ่นเซียนๆ นะครับ เพิ่นสิเฮ็ดแค่น้อยๆ ส่ำอันขวดเอ็มร้อยไหมพี่น้อง นี่ ขวดเอ็มร้อย แต่ผมใหญ่เล็กน้อย ผมมักกระป๋องกาแฟครับ พอดี เฮาก็สิแทงลง ทางหนูนะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ มันเป็นใหญ่ๆ นะครับ หามุมแคบที่สุดของหนูนะครับ ทางหนู ปึ๊บ นี่น้าเอ๊ะเห็นละ มุมแคบที่เฮาสิลงได้ นี่ก็สิแทงลงนี่ บ่วงอาจารย์นะครับวันนี้ แทงยากจังหน่อยพี่น้อง ดินแข็ง แทงลงนี่นะ หรือว่ามันแทงบ่ยากพี่น้อง เอ้ย ขอย้ายนะครับ มาหม่องนี้ เฮ็ดให้มุมแคบมันอีก เฮ็ดให้มันแคบเอง นี่ นะครับ เฮ็ดมันแคบเอง <laughs> นะครับ บ่วงนี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปฝากขามไปเบิ่งอาจารย์ใหญ่ฟังพุ่นล่ะ ไป กะพี่น้อง ตอนนี้อาจารย์เพิ่นก็ดักเรียบร้อยแล้วครับ เทคนิคก็บ่มีหยังหลาย ก็สูงจากพื้นหนึ่งข้อมือส่ำนั้นล่ะครับ ประมาณเซนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่ามื้อแลงเฮาสิได้หนูบ่ เฮาสิมีหนูบ่นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้อาจารย์ก็หยุดสงกรานต์แล้วนะครับ ยิงยาวว่าซั่นอาจารย์ว่า ส่วนผมติดธุระครับ มามื้อนี้ มื้ออื่นก็สิลงใต้นะครับ ไปบ้านน้องเมียนะครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งผลงานมื้อแลงกัน สภาพหมายครับ สวยงามขนาด มางวดนี้นะครับ พี่น้องบ่ได้พ้อผมมาเดือนสองเดือน ผมมีหนวดพร้อมเด้พี่น้อง หนวดแพะ เขาเอิ้นว่าหนวดเสน่ห์ นั่น ว่าซั่นอาจารย์นะ นี่ครับ หนวด ตั้งแต่มีหนวดมารู้สึกว่าหล่อขึ้นกว่าเก่านะครับ โอเคครับพี่น้อง ลุย แลงมาเบิ่งผลงานกัน ครับผม คลิปบ้านๆ ช่องน้าเอ๊นักล่าบ้านทุ่ง แล้วก็ช่องเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งนะครับ หนูนาแท้ 100% ครับพี่น้อง ไป มาเบิ่งมื้อแลง เฮาสิมาไต่หนูกัน หรือว่าภาคกลางก็ว่าละหนูว่าซั่นครับ เบิ่งผลงานกันมื้อแลง กะเวลานี้กะเวลา 2 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย มา ไป ละหนูกับอาจารย์ ยามหนู
ยามหนูครับ
ไปยามหนูครับ
2 ทุ่ม 13 นาทีครับผม ไป 2 ทุ่ม 13 นาที
2 ทุ่ม 13 นาที ไป พี่น้องเฮา มื้อนี้มากับอาจารย์เนี่ยมื้อนี้
อ้าว นี่ไง คันแรกโดนแล้วครับ
ไอ้ เฮ้ย คันแรกเลย
คันแรกครับ
เดี๋ยวเบิ่งขาก่อน ยิง
ติดคันแรกเลย
โอ้ ใส่งาม ใส่งามไอ้ โอ้ ยางเก่า ยางเก่า โอ้ ใส่งาม ใส่งาม โอ้ สวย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 พี่น้อง
สวยสวยสวย หนูท้องขาวครับ ไซส์สวย
หนูท้องขาวครับ งามพี่น้อง หนูนา หนูนา เอาจะให้อ้ายเพิ่นจัดการก่อนพี่น้อง เอาไปเบิ่งคันต่อไป โอ้ หลังแรกกระเทือน โอ้ย หนูน้อย อาจารย์ หนูน้อยแล่นเต็มหลืบหินอยู่
นี่นะ บ่วงมันถึงได้คนจังเลย
มันบ่วงใส่แพใดนี่ แบบใดนี่
มันบ่วงมันในนั้นปะ
เต็มหลืบอยู่
ลืมเอาไอ้นี่วะ เดี๋ยวผมไปเอากระบอกลวด
อาจารย์เพิ่นไปเอาบอกลวดอยู่ครับพี่น้อง เอา นี่ครับ หลังนี้ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเป็นช็อตๆไปเด้อครับ คือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งกันนะพี่น้อง นี่ไหม อู้ ลุ้นไปกันนะ เอ้า จาน เฮ้ย ตายขาเลย ตายขา จาน
ตาย แจ๋ว
อู้ แจ๋ว
งานคือดีแท้
โอ้
คืนนี้ 20 ตัวพอนะ
โอ้ ใส่หันหลังมากันนะ หันหลังมากันนะ โอ้ นี่ครับ ผู้ใดอยากได้หนู นี่ครับ เบอร์โทรยังพร้อมครับพี่น้อง ช่องยูทูบกะเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งครับ โอ้โห งามงามงาม วิถีเซียนครับพี่น้อง <laughs> น้าเอบ่ได้ดักนะครับมื้อนี้ น้าเอมี ช่วงนี้น้าเอธุระหลาย ธุรกิจร้อยล้านหลาย เอก็เลยมาถ่ายคลิปอาจารย์ ว้าย ขาดรายได้เป็นหมื่นพุ้นเด้อพี่น้อง บ่ได้ดักหนู หมื่นกว่าพุ่นแล้ว เพราะว่าเศรษฐกิจบ่ดีติ <laughs> แต่เฮาก็ยังอยู่รอดได้ เพราะว่าเฮาหาเงินจากตรงนา
โควิดมันต้องอย่างนี้แหละ
ได้อาจารย์ส่วนปะ อ๋อ
เราจะไปสะเทือนกับมันใช่ไหม
เออ อาจารย์ ข้างหน้าไหม นี่ไหมติดนิ่มๆปะ ต้องใส่มันเจ็บปะ เอ้า
ใหญ่ไหม
งามอยู่งามอยู่
งามอยู่นะ
ตัวงามตัวงาม โอ้ ฮะ เขา ส่องอื่นเขาบอกว่าห้ามยกหนูส่องเอะนายเอะยกโลด
ยกโลด
<laughs> ส่องเอะยกโลด
เดี๋ยว
เจ้าพี่น้อง หนูน้อยแล่นต่ำก่อนนะครับ พูดนะ พี่น้องคันผู้ใดมักหนูซิ่งนี่บอกวิธีเนี่ยนะครับบอกวิธีดักหนูซิ่งนะ เบิดละมั้งมึงนี่แล้วก็พูดเลย บอกวิธีดักหนูซิ่งนายเอนะครับพูดนายเอดักไป7หลัง6-7หลังเลยพุ่นไปเดี๋ยวเฮาขามไปฟังหุ่นกัน โอเคครับ จามเก็บหนูแล้ว ฮะ ฮะฮะ บ่ได้ไปทำอาจารย์ครับ <laughs> ฮะ ยังนี่ โอ้พี่น้อง โอ้ยใส่เดียวกันเลย เดี๋ยวก็หาว่าหนูเลี้ยง อู้ปักลงเด้งเนี่ยวะนี่ เอาไปอาจารย์กัน ครับ สวยๆพี่น้อง3ขีด4ขีดแล้วตัวนี้ ติดว่าทั้งพุ่นอ่ะ พี่น้องหนูนาครับ แจ๋ว
ตรงนี้เป็นแค่แนวออเดิร์ฟ
นี่ อัน
เดี๋ยวได้ตัวได้ตัว
มีโตด้วยนี่
มี
ให้ใช้อาจารย์ไปเบิ่งกันนะ ทงกระดิกทงกระดิก
ทำสั้นๆเรียบร้อยดิ นี่ไง
เฮ้ย ต้นต้นโอ้ตัวงามตัวงาม
นี่ ใช้ได้อยู่
โอ้ตัวงามโอเคโอเค
สวยสวยสวย
ครับครับเดี๋ยวให้อาจารย์จัดการกัน นี่ครับโอ้มุมนี่ไหม พวกเป็นตะพาดแต่ว่ามือนี่
ตัวน้อย
ตัวงามตัวงาม เดี๋ยวหัวจันเอาเข้าถุงปั๊บ วิธีหากินแบบบ้านๆนะพี่น้องอย่าซีเรียสอย่าคิดหลายนะครับถ้าผู้ใดโลกสวยเชิญผ่านไปก่อนนะครับ อันนี้แค่เฮาหาเพื่อเลี้ยงครอบครัวเฮาแล้วก็ หาอยู่หากินแล้วก็ซอยชาวนาพร้อมครับ บางทีกัดเข่าหลายๆชาวนาบ่ได้เข่าเด้พี่น้อง นี่ชาวนาบ่ได้เข่าเลยเด้หนูมันกัดหนูหลายแห้งทางนี้ หนูกัดเข่านี่ชาวนาบ่ได้กินเข่าเลย บางเทื่อนี่ชาวนาทนบ่ไหวต้องไปจ้างพวกผมครับคืนละ200ครับมาดักหนูให้
เคยรับมาแล้วนะ
อู้ลันจาน
รันไหม รับมาแล้วคืนนี้
โอ้
นั่นไงว่าแล้ว
โอ้บอกเอฟบอกเอฟ
บอกแล้วมันติดอยู่แนวนี้นู่นข้างหน้านู่นคันนู่นน่ะ
ปลาใจ
น่ะ
โอ้สองหลังซ้อนพี่น้อง แนวใส่ปลาคันใหญ่ด้วย โอ้โอ้บอกไงบอกไงคือกัน โอ้ยพี่น้องสองตัวซ้อนครับ สองตัวซ้อน สองอื่นเขาห้ามยกหนูครับสองผมยกเลย โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายไปดูช็อตไปครับ <laughs> พี่น้องเอ้ยผมคิดว่าหนูว่าเถือก <laughs> เพิ่นบดินเลยพี่น้อง นี่ครับ <laughs> ตายเลยพี่น้อง <laughs> ตัวงามครับ
ข้างหน้านี่ไม่แน่นะเนี่ย
เออน่ะนิ่งๆอ่ะนิ่งๆอ่ะอุ้ยนั่นนั่นนั่นหญ้าพันอยู่น่ะ
อะไร
แม่นปะ เบิ่งก่อน อันนี้บอลันเฮ้ยบอลันจะถึงหนูหน่อยส่วนอาจารย์ อันนี้ก็เป็นพันๆจังหน่อยเนาะ โอ้บ่แมนบ่แมนหญ้า โอ้ นี่ มีลานหลังหนึงครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผมตั้งบวนคอยอาจารย์กัน ครับ เดี๋ยวเบิ่งแต้มต่อไป อาจารย์ข้างหน้าละ
โอ้ย
หุ้ยเฮ้ยคือดินแห้งแท้
หนูอะไรวะ
หนูยังหนูยัง ยังอาจารย์
เฮ้ย ท้องข้าวท้องข้าว
ท้องขาวบ่หนูขาวใหญ่ปะ โอ้โห โอ้โอ้สวยงามพี่น้องตีบักแอล
หมดแล้วนะหมดแล้ว
เบิดแล้วบ่
หมดแล้วเดี๋ยวไปฝั่งนู้น
เออ อันนี้บอลัน เคครับพี่น้อง เดี๋ยวมึงแต้มต่อไปเป็นช็อตเป็นช็อตไปพี่น้อง นี่แหละครับ สภาพทุ่งนายามคืนนั่นไงหอยต้นอยู่น่ะ หนู ว้าผู้ใดใส่วะโอ้โห พี่น้องเห็นยังมองกัน แลนเขาหู้พี่น้อง ขั้นนี้ผู้ใดใส่วะ ว้าคนหมานนี่นี่ คนหมานมาหาปลาไหลนี่นี่ ต้องหมานได้คนน่ะ มา จานมาเนี่ย อ๋อผู้ใดวะใส่วะ สวยครับสวยสวย โอเคครับพี่น้อง ตามไปจัดการก่อน ป้าคนหมานได้ใส่ว่างั้น เอาเบื้องหลังต่อไปครับ ลูกมันแล่นเข่าว่างั้นนะครับพี่น้องสี่หาตัวแล่นเข่าหู้ครับ อนาคตครับ หากินได้บ่ หยุดพี่น้องโอ้ผมใส่ไปสองหลังครับพี่น้อง ส้นหลังหนึ่งครับถือหลังหนึ่ง นี่ครับ หลังนี้ส้น โอเคครับเดี๋ยวผมตั้งบ่วงให้อาจารย์เหมือนกัน เอาแม่ เอาแม่นะยังกันนะย่างกลับมานะ
กลับมาติดเหรอ
เออ
หนูยังไม่
หนูไม่ทันออก โอ้ยพี่น้อง แมงเข้าดัง เฮ้ย ใส่ละ โอ้
หนูไม่ทันออก
หนูบ่ทันออก ของเรา 2 ทุ่ม เดี๋ยวมันแกล้งพี่น้อง เดือนแกล้ง เดือนแกล้ง มื้อนี้ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมึงแต้มเป็นช็อตๆครับ โอ้ย เมื่อยเมื่อย กะมาอีกหมายหนึ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง เออ โอ้โห สวยๆพี่น้อง ลันสองหลังนะครับ กะพี่น้อง กะเดี๋ยว กะไปเบิ่งคลิปอาจารย์เพิ่นต่อเด้อพี่น้อง ผมกะสิตัดจบไปสรุปแต้มเลยเนาะจักหน่อยนี่ เดี๋ยวพ้อช็อตเด็ดๆ ผมกะสิถ่ายเผื่อแหน่เด้อพี่น้อง เฮาตัดจบก่อน เพราะว่าเฮาสิย่างเก็บหนูให้เพิ่นนะครับ เดี๋ยวเฮาไปสรุปแต้มกันพี่น้อง นี่แหละครับ สภาพหมายวิถีเซียนครับ วิถีเซียนดักหนูอยุธยาครับ อาจารย์แอด เกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวเฮาไปรวมแต้มกัน ครับผม ฮอดเวลาสำคัญแล้วครับพี่น้องครับ กะเฮาไปละมานะครับ ไปยามมา กะรอบหนึ่งนะครับ บ่วงกะประมาณ 100 กว่านะครับ ทางพุ้นก็เห็นเป็นไฟนั่น เป็นเส้นไปทางเหนือพี่น้อง ไปเจียงใหม่เจ้า ไปกอนตะวันเจ้าเลยครับพี่น้องนะ เป็นถนนสายเอเชียนะครับ นี่ครับพี่น้อง หนู โอ้
หลายบ่ครับ
ได้การขนาดเนาะอาจารย์เนาะ พออยู่พอกิน เลี้ยงครอบครัวได้ นี่แหละครับ คันนายเอมาดักได้นะครับ นายเอเนี่ย คันนายเอมาดักนำนี่ได้หลายกว่านี้ ครับผม ร่วมกันได้หลายกว่านี้ <laughs> นี่แหละครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮานะครับ อาจารย์ หันหลังมาดูอาจารย์ นี่นะครับ ช่องของอาจารย์เพิ่นนะครับ กับเบอร์โทรนะครับ คันผู้ใดอยากได้หนูโทรมาสั่งได้นะครับ อาจารย์เพิ่นสิหาไว้ให้ หรือว่าอุปกรณ์อีหยังนี่เพิ่นก็บ่ได้ขายเด้อ <laughs> แต่ก็ลองสั่งเพิ่นเบิ่ง ราคาคุยกันได้ก็ลองสั่งเพิ่น เผื่อเพิ่นอยากเฮ็ดขาย แล้วก็พี่น้องก็จั่งใดล่ะ ก็ผู้ใดอยากมาร่วมแจมร่วมสนุกก็ฝากมานำ มาร่วมแจมร่วมสนุกกับทีมงานเฮาได้นะครับผม ทีมงานนักล่าบ้านทุ่งครับ ก็มื้อนี้ก็ได้หนูประมาณ บ่นับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณ 3 โลกว่านะครับ
3 โลกว่า
3 โลกว่านะครับ ตัวใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง ก็พออยู่พอกินครับ พอได้เลี้ยงเงินเลี้ยงครอบครัวครับพี่น้อง
ถ้าทำแบบเอาหนังไว้นะ ต้องมี 4 โล
5 โล 4 โล 5 โล ถ้าทำแบบมันหนัง แต่เราลอกหนังไง เพราะว่ามันจะบ่ได้กุยได้คาวเลยครับพี่น้อง กะโอเคครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามทั้งสองช่องของพวกเฮาหน่อยนะครับ ทั้งเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่ง แล้วก็นายเอะนักล่าบ้านทุ่งนะครับผม ทีมงานนักล่าบ้านทุ่งนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ผู้ใดที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ ขอให้มีความสุขความเจริญต่อๆไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ